เสื้อขวด พี อี ที งาน recycle ชุบชีวิตขวดพลาสติก โดย พี อี ที ที่ใช้สัญลักษณ์ recycle หมายเลขหนึ่ง เป็นพลาสติกนะครับที่สามารถ recycle ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถขายให้ราคาดีที่สุดได้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากคุณภาพนะครับหรือคุณสมบัติของพลาสติก พี อี ที มีน้ำหนักนะครับโมเลกุลสูงจึงมีความเหนียวสูง มีความใสแวววาวเป็นพิเศษ ปลอดภัยสูงนะครับ แข็งแรงทนทานไม่เปราะแตกง่าย ทนต่อความเป็นกรดนะครับ และป้องกันการซึมผ่านของก๊าซ จึงเหมาะกับการบรรจุผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มหรือของเหลวต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากขวดพลาสติกเหล่านี้กลายเป็นขยะจะต้องใช้เวลาย่อยสลายนานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปี ท่านใดนะครับที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดกับทางเรานะครับ บริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่ง เรื่องคุณภาพและการส่งมอบนะครับ ร้านเรามีความเชี่ยวชาญในเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment และงาน Silk Screen Sublimation ต่างๆ ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ